เพราะว่าเป็นแลสก็เลยใช้มือเปล่าต่อยไหนกันแน่จริงไหนลองใช้มือเปล่าหน่อยเจอแน่อย่าวิ่งก็เข้ามาอย่าให้พูดตอนแรกก็ใช้ได้ตอนนี้ทำไมเสียงอ่อยแม้แต่เอลสูพี่ก็ส่งเข้านอนฟอเรนเจอพี่ยังต้องสวดอ้อนวอนพี่ทำน็อกหลับยาวไปยันเทพยอนอ้าวหลับกันซะละยังไม่ทันกดอันติเลยผ่านมาแล้ว6 ปี ROV ก็มีฮีโร่ใหม่
เฮ้ยไอ้เหี้ยรอดได้ไงวะโอ้โหกูว่าอยู่ทำไมมันรอดได้ไงวะ ไหว เออเอ้ยโอ้โหฮาจะเตะล้าง โอ้โห เอาจุกจุก เอางงครับผมเจอท่ายากครับผม
เกือบเม็ดส้มอ่ะไอ้มวยนี่แหละมันเป็นอาหารอยู่อ่ะเป็นอาหารบกมันน่าจะปลดมาแล้วมั้ง
เหรอ เหรอ
เกือบเม็ดส้มอ่ะมันเล่นมวยตึงมากเลย
เป็นทหารก็เล่นอะไรไม่ได้แล้ว
เออ
เออกลัวอะไรอ่ะเออกลัวอะไรไม่ต้องกลัว
อดีตกอแหละเล่นจนกอเลียสอะ มาโซโล่แรงจนขึ้นกอเลียสแหละไอ้เหี้ยกูยอมเลยกูยังเหนื่อยเลย
ใช่เหรอ จริงวะ ซีซั่นไหนวะ
ซีซั่นสองซีซั่นได้แล้วมั้งก่อนสองซีซั่นผ่านมา
ความน่าเกลียดอะไรแล้วมึงอ่ะต้องพูดกับกูเทน มึงดูคลิปกูหรือยังนะ ไปดูซะ คอมโบเทนอ่ะเออ เนี่ยไม่โดนหรอก
ขอเช็คระยะหน่อย
คอมโบเทนก็เป็นคอมโบที่โหดนะทุกคนนะ ไปเล่นกันได้
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
จะสะบัดแล้วสิ จะสะบัดแล้วสิ
เขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
อุ้ยไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ทัน ไอ้บอยลูเอฟิกเกอร์แล้ว
ขอเช็คระยะหน่อย
ไอ้ยี่ไม่ทันว่ะมันฟิกพร้อมกันเลยว่ะ เสียดายจัง
An ally has been defeated.
เฮ้ยไอ้เหี้ยรอดได้ไงวะโอ้โหกูว่าอยู่ทำไมรอดได้ไงวะ
An enemy has been defeated.
ประมาณตีลูเมียนะ
โอเค
มีตีแล้วแหละ
ก็ว่าอยู่รอดได้ยังไงฟิกเกอร์
เบาลงแล้ว เออเบาลงแล้ว
แต่รอดได้แค่นั้นแหละ
มาแล้ว
ไม่ขนามือพี่หรอกไอ้น้องเอ๋ย
อืม
ความเบรก ไม่ใช่ก็ลีนไหนเรียกอะไรใครว่านั่นถูกเลยบอย
เอออย่าไป
เช็คก่อนเช็คก่อนระวังนะอายาติระวังนะ
นี่
ในฟิกเกอร์ครับผม 7 นาที
นี่ฟิกเกอร์ละ
20 วินะอิลูเมีย7 นาที 20ต่อยดักหน้า สวย ทำดีทำดีทำดี7 นาที 20 7 นาที 20เดี๋ยวไปเติมบนแป๊บนึง อ้าวแลกกันมาดี
เดี๋ยวแมนมาแน่เลยนะ
มาดีมาดี เติมอยู่ไว้เติมอยู่สวย เป็นไงล่ะ เออโอ้โหเติมไม่ได้เลยกู
รับลากเดี๋ยวผมไปรับลิงก่อนนะ
ไม่ได้เติมนะลิงก์ไม่ได้เติมนะ
ไปเลยไปเลยพี่ไปเลยเดี๋ยวผมเล่นเอง
เน้นเติมบนนะครับ
วิ่งวอลไปตีมันได้ปะ วิ่งเข้าไปแรกเลย ออกเลยออกเลยออกเลย
โอ้ยฟิกเกอร์ เทนฟิกเกอร์นะเทน8 นาที 15 วิ ขอตอดหน่อยครับผม
ลูกเมียหายปะ
รูเมียมี flicker แล้วนะเอ้ยยังอีก2 วิอีก2 วิ
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
สวย โอ้มาพอดีเลยเฮ้ยบอยไม่ตาย <laughs> ต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย
ไปได้
ป้อมได้นะ
อ่ะต่อยดิทำไมไม่ต่อยวะ
Team has destroyed a tower.
เป็นไงเป๊ะป่ะ 2วิ2 วิจริงๆด้วยโคตรเป๊ะ
ไอเยสแมนมานะ
ดักแบทแมนก็ได้
เยสแมน เอ้ยปิดก็ได้นะมันไม่มาแล้ว
ไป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 เฮ้ยสูงสูงแล้ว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  เรียบร้อย
Your tower has been destroyed. Dominating.
เรียบร้อยวัยรุ่น
You have defeated an enemy.
โดนปิดตูด
เยสแมนแถวนี้นะ
อยู่นี่อยู่นี่ ulti ไปแล้ว ulti ไปแล้วอิลูเมนหนึ่งมัน เก็บนะบอย กูช่วยอยู่ แทงให้แทงให้แทงให้ สวยทำมา ไงล่ะผัดกันแทง
ไหวเปล่าลิงอ่ะลิงไม่น่าไหวนะ
เออเอ้ยโอ้โหฮายาเตะร้าน ฮายาเตะร้านผม
ต้องรอของ
Your team has destroyed a tower.
ตัวเดียวก็โดนได้เดี๋ยวถอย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 เพื่อน
เดี๋ยวพี่เล่นให้น้องล่าง
เพื่อนเราไปเอา dark ดีกว่าเพื่อน ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆ
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
เสีย flick แล้วนะ ไม่มี flick เล่นแล้วนะไม่มีท่ายากละ แตกครับผมโทษทีครับ <laughs> ล้วงยากหน่อยอะนะ เบนแมนล้วงไม่ดูจังหวะเลย
ขอเช็คระยะ
ไม่ดูเลยมีใครซ้อนด้วย
ได้นะมันตีแล้วเรียกมาตีแล้ว
อันนี้
หัวขาเข้าให้
เฮ้ย passive เด้ง
เออตัวตีแล้ว
อาจจะเตะหมดแล้วเฮ้ยเทลสูหมดแล้วพูดผิด ชื่อก็ผิดเลยว่าเลย ไม่มีใครมาทำกลางเลยแม่งใหญ่กันหมดเลยให้เมดตีคนเดียว
Your team has destroyed a tower.
โอ้
ขอเช็คระยะหน่อย
ทีเดียว ไอ้บอยตายเรียบร้อยโอ้โห
โอ้โห แล้วไม่รับเลย
Team has destroyed a tower.
แตกสิครับผมตายเพราะป้อมหรือว่าตายเพราะอิลูเมียวะ
ไอเวเลือดเยอะเดินออก โอ้ย กูอุตส่าห์เสียสละเข้าไปให้
ถูกที่ผิดเวลาว่ะ <laughs> ก็เรียกว่าถูกที่ผิดเวลา
เสียใจ
ถอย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  ถอยพอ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  พอเฮ้ยมีฟ้านะลิงมีฟ้านะ ไม่มีสมัยนะเว้ย
มันอยู่ล่างนะแบ็กแมนอะลงไปล่าง
มันมานี่แล้ว
อยู่แถวนี้ละ
จะเอ็กคาลิเบอร์ว่ะ
เลือดนักสู้ในตัวข้า
เคนเสียภาษีไปแล้วแบทแมนแบทแมนแบทแมน ไออันติทะลวงหลังให้ได้นะ ถ้าจะเอาอะแคบๆงี้เหมาะเลยเมื่อกี้ เอาจุกจุก มวยซิกแซกก่อรู้จักมวยซิกแซกเปล่า เฮ้ยเอลสูอันติ ไม่มีใครออกคอยลิงๆหรอวะ ทำไมประมาทมวยเกินไปเปล่า เฮ้ยแม่งอันติลบอีอย่างเท่เลย ไอ้กูสายฟิกเกอร์งัดโอ้โห มันรวยยังวะ
ใครรู้เมีย
อิลูเมีย
ผมไม่แหละ
ไม่ใช่เหรอกูว่าทำไมมันรวยๆ
แล้วตายหน้าป้อมมาเลยอะ
ไอ้จะตายทั้ง3ตัวแต่เงิน7,000บ้าบอ อ้าวอ้าวอ้าวมีคนติดคือ มีคนติดคือมีคนติดคือ มาดี
เหมือนป่ายากตายกินอย่างวะไอ้เหี้ยเนี่ย
แบทแมนกะจะเอากูแน่นอนกูดูจากทรงแล้วเนี่ย
ไอ้เดียวม้าเนี่ย
กูอยู่คนเดียวอ่ะเอ้ยอยู่บนเฉย
อะไรวะนะ
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
รอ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 
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
มันขนาดนั้นเลยยังไงวะแม็กไอ้เหี้ยนี่เดียวม้าเนี่ยเอากันไม่ลง
เฮโร่ทีเอฟหรอ เดี๋ยวแม่มันอยู่ tier ไหนวะ ไม่ใช่
เทียร์กากเลยแหละ tier F เออ
ใช่เหรอ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายต่อสู้สักหน่อย
มันก็เก่งอยู่นะไอ้ มักกี้เล่นโคตรถึกอ่ะไอ้ไม่ตายสักที
อยู่ที่คนเล่นอะ
เออ มักกี้โคตรเฉิดฉายเลย
แหลมมาก
ลองชิมดิ
เฮ้ยเฮ้ย dark จะเกิดนะใจเย็นนะ
ข้าเข้าให้
เฮ้ยไม่ใช่ dark ดิ god นะเว้ย
โอ้ยเปิดแมปก็ไม่ออก
เรียบร้อยบอยแตกเลย
ลองชิมดิดู
ไม่ออกล้างไม่อะไรเลยอ่ะ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยเดี๋ยวเสียเยอะเดี๋ยวเสียเยอะ
ตายนะออกเลยออกเลย
แทง
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
คือท่าไม้ตาย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
กลับดีเอาจะไปเดินตรงนั้นอีกโอ้สภาพ
ยาแตก ทามิ่งก๊อตอีกแล้ว
เดินทางเดิมก็ดีเลย ออกเลยออกเลยพี่พอแล้วไม่ต้องเล่นแล้วพี่ออกมา
มาดิมาดิมาดิ มึงเข้ามาดิ โอ้โหมันเล็งเอฟซูเฮ้ยมันเล็งฮายาเตะพูดผิด แตก
ออกเลยพี่ออกมา
แตก ช่วยหลบได้ครับ หมัดครับ เจ็บครับ เอางงครับผมเจอท่ายากครับผม
You have defeated an enemy.
แล้วมันมาไงมวยมันมาไงดาร์คครับผม ดาร์กได้นะดาร์กได้นะใจเย็นนะดาร์กได้นะ
หลายช็อตแล้วไอ้เหี้ยเราไม่เคยดูแลได้
ทุกคนดูแล้วไปเล่นตามนะฮะการเล่นมวยที่แท้ทรู ตอนนี้มันอาจจะยังไม่น่าเชื่อถือเพราะผมยังไม่มีเม็ดส้มลิ้นพันกันอีก เดี๋ยวผมมีเม็ดส้มก่อนเดี๋ยวทุกคนจะนับถือผม
มันพุ่งพล่านสุด
ขอดูเลือดหน่อย
An enemy has been defeated.
คุณดูเลือดผมนี่ผมไม่ต้องกลับบ้านเลยนะ
สุดจะทนและไอ้สัตว์เดี๋ยวมามึงมาดิ
สุดจะทนคนอย่างมวยหนึ่งหมัดครับแตกครับผม
สุดทนและไอ้สัตว์ตายไปอีกที่อ่ะ
แรงว่ามวยมันแรงมากอะ จะทนคนอย่างมวยเชอรี่กับเบคอนไทม์แล้วนะ
Your team has destroyed a
เห็นแล้วเห็นแล้ว
รู้ ลืมไปลืมไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว จบจบ
ใจเย็นเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วโอ้โหกำลังจะอันติเปิดเลย MVP มันจะไปไหนอะทุกคน ใช่ปะ MVP มันจะไปไหน
รบกวนยื่นหน้ามาให้เช็คระยะหน่อย
ถ้าไม่เข้ามาใกล้เดี๋ยวไม่ได้ระยะต่อย
วัดกันแบบ real ass ก็มาเช็คระยะหน่อย
หมัดเท้าเข่าศอกทำให้นายเสียงการต่อสู้ก็คือการฝึกฝน การฝึกฝนก็คือการต่อสู้